หลังเกิดเหตุการณ์บุกรุกชวนผวาที่บ้านหลังใหม่ของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ในแถบนี้ ภรรยาที่เสียขวัญและมีความหวาดระแวง จึงต้องการสืบหาคำตอบ แล้วก็ค้นพบว่าอันตรายที่แท้จริงนั้นเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และอยู่ไม่ไกลเกินตัว สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวพร้อมกับสปอยหนังเรื่อง Intrusion ผู้บุกรุก หนังจาก Netflix Original ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ผู้บุกรุกเล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งแต่งงานกันได้หมาดๆ เฮนรี่ ผู้เป็นสามีทำอาชีพเป็นสถาปนิก กับมีนาภรรยา สาวลูกครึ่งอินเดียนักจิตวิทยา ทั้งสองคนเลือกสร้างบ้านใหม่ที่อยู่ห่างไกลผู้คนในเมืองอันแสนเงียบสงบ โดยที่บ้านทั้งหมดนั้นออกแบบและรับเหมาเองโดยสามีที่ชื่อว่าเฮนรี่นั่นแหละนะครับ เมื่อบ้านสร้างเสร็จแล้วก็มีความสวยงามทันสมัยไม่ซ้ำแบบใครเลยทีเดียวครับ คืนหนึ่งเฮนรี่และมีนาออกไปดินเนอร์นอกบ้าน พอกลับมาเข้าบ้านก็เห็นว่าทางบ้านนั้นถูกรื้อค้น โดยเฉพาะออฟฟิศของเฮนรี่ และเมื่อตำรวจเข้ามาสืบสวนก็พบว่าสิ่งที่หายไปก็มีเพียงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสองเครื่องกับมือถือเพียงเท่านั้นนะครับ และตำรวจก็ได้แจ้งกับเฮนรี่ว่ามีบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้ทำไมไม่ติดอุปกรณ์นิรภัย หรือติดอุปกรณ์กันขโมยอะไรพวกนั้น เฮนรี่ก็นึกว่าย่านนี้น่าจะมีความปลอดภัยอยู่แล้วและในขณะที่ตำรวจกำลังสอบปากคำของเฮนรี่นั้นเอง ตำรวจก็ได้ยินเสียงการใช้ห้องน้ำมาจากด้านหนึ่งของบ้าน ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ นอกจากตัวของเฮนรี่เองนะครับ เฮนรี่ก็แจ้งกับตำรวจว่าระบบท่อระบายน้ำอาจจะมีความผิดปกติ แต่เมื่อตำรวจกลับไปไม่กี่วัน เฮนรี่ก็ซ่อมแซมบ้านสมัย ติดตั้งอุปกรณ์นิรภัยไว้รอบบ้านตามคำแนะนำของตำรวจครับ มีนาทำอาชีพเป็นนักจิตวิทยา แต่ตนเองกลับมีปัญหาหลายอย่าง เช่นมีความหวาดระแวง มีปัญหาด้านการมีบุตรยาก และที่สำคัญก็คือมีปัญหาด้านความซึมเศร้าด้วยครับ ดังนั้นเธอจึงได้รับการเอาใจใส่จากสามีอย่างเป็นพิเศษอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง มีนาแอบสามีไปตรวจร่างกายเพราะคิดว่าตัวเองนั้นน่าจะเป็นมะเร็ง แต่ผลการตรวจออกมากลับเป็นลบครับเธอกลับมาบ้านสามีเห็นผลตรวจก็ต่อว่าเธอทำไมไม่ยอมบอกเรื่องนี้แก่เขา ทำให้เห็นว่าครอบครัวนี้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความไว้ใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ และในค่ำคืนวันหนึ่ง เฮนรี่กับมีนานอนอยู่ชั้นบนของบ้าน กลางดึกคืนนั้นเอง มีนาก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ด้านล่างของบ้านครับ เธอก็เลยปลุกสามีให้ลงไปดู แล้วก็เห็นว่ามีโจรกลุ่มหนึ่งประมาณสี่คนกำลังรื้อค้นสิ่งของภายในบ้านนะครับ โดยเฉพาะบริเวณออฟฟิศของเฮนรี่นั่นแหละครับ เฮนรี่แอบย่องไปเอาปืนที่ซ่อนไว้เอาไปต่อสู้กับโจรนะครับเขาทำให้มีนาหลบหนีออกจากบ้านไปได้ แล้วเขาก็ยิงผู้บุกรุกตายไปสามคน และอีกหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสครับและเมื่อเหตุการณ์นิ่งสงบลง เมื่อตำรวจมาสอบถามเฮนรี่ว่ารู้จักคนกลุ่มนี้หรือไม่ หรือมีปัญหากับใครมาก่อนหน้านี้หรือไม่ เฮนรี่ก็ตอบปฏิเสธไปนะครับ ผู้บุกรุกที่ถูกยิงนั้นถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลครับ คืนหนึ่งหลังเหตุการณ์คนร้ายบุกรุกเข้าบ้าน เฮนรี่บอกมีนาว่าจะออกไปซื้อของเตรียมเพื่อจัดงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ มีนาจึงให้ไป แต่เฮนรี่ดันไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วย มีนาจึงตัดสินใจขับรถตามเฮนรี่ไปครับ ขับตามระบบที่มันระบุตำแหน่งในจอมือถือโทรศัพท์นั่นเองนะฮะ เธอเห็นว่าเฮนรี่นั้นขับรถไปทางโรงพยาบาล ก็ยิ่งสร้างความน่าสงสัยให้กับมีนาเป็นอย่างมาก ในจังหวะที่มีนากำลังจะตามทันนั่นเองฮะ ดันมีรถคันหนึ่งขับรถตัดหน้ารถเธออย่างจังซะก่อนครับ เธอก็เลยประสบอุบัติเหตุไปนิดหน่อยนะครับ รถของมีนาก็เลยนำส่งเข้าอู่ไปซ่อมครับ ส่วนเฮนรี่ก็ให้รถของเขาให้กับมีนาเอาไว้ใช้นะครับ วันรุ่งขึ้นตำรวจมาสอบปากคำของมีนา แล้วตำรวจก็แจ้งกับเธอว่าชายผู้บุกรุกคนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเสียชีวิตซะแล้วครับ ซ้ำร้ายก็ยังมีเรื่องเสริมเข้ามาอีกก็คือผู้บุกรุกทั้งสี่คนนั้นเกี่ยวข้องกับคดีลักพาตัวเด็กสาวคนหนึ่งที่ปัจจุบันนั้นทางตำรวจก็ยังไม่รู้ว่าเด็กสาวคนนั้นไปอยู่ที่ไหน หากทั้งสี่คนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ตายไปหมดแล้ว ก็กลายเป็นว่าจะไม่มีใครพบเจอหญิงสาวคนที่หายไปอีกแล้วครับ มีนาซึ่งมีความหวาดระแวงอยู่ในตัวอยู่แล้วก็เลยสงสัยว่าการตายของผู้บุกรุกนั้นเกี่ยวข้องกับสามีของเธอหรือไม่ ประจวบเหมาะกับที่เธอนั้นได้รถสามีมาขับ เธอจึงต้องเปิดระบบนำทางภายในรถยนต์ของเฮนรี่เพื่อตรวจสอบว่าสามีของเธอไปไหนมาไหนบ้าง พบว่าสามีของเธอนั้นได้ขับรถเข้าไปในชุมชนแห่งหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจขับรถไปตามเส้นทางที่ จี พี เอส ได้บันทึกเอาไว้ครับ มีนาเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของผู้บุกรุกที่เสียชีวิตในโรงพยาบาล แล้วเธอก็ค้นบ้านหลังนั้นก็พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับเฮนรี่สามีของเธอ แล้วเธอก็ยังค้นพบกล้องวิดีโอที่ตู้รับพัสดุของชายคนนั้นด้วยนะครับ เธอจึงนำมันกลับมาบ้านครับ มีนารีบกลับมาที่บ้านค้นห้องทำงานของสามี และพบว่าตู้เก็บเอกสารเขามีการเข้ารหัสนะครับ แล้วเธอก็รื้อที่โต๊ะทำงาน พบทรัมป์ไดรฟ์เธอจึงรีบเปิดดูข้างในเลยนะครับแล้วเธอก็พบว่าผู้บุกรุกทั้งสี่คนที่เข้ามาบุกรุกบ้านของเธอนั้นทำงานเป็นผู้รับเหมากับสามีของเธอเองในการสร้างบ้านหลังที่เธออยู่นั่นแหละครับ แล้วก็พบอีกด้วยว่าหญิงสาวที่หายตัวและเป็นข่าวนั้น แท้จริงแล้วก็คือลูกสาวของชายคนที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลนั่นเอง คำถามเกิดขึ้นในหัวของเธอว่าทำไมสามีของเธอจึงมีข้อมูลของเด็กสาวคนนี้ แล้วทำไมกลุ่มผู้บุกรุกจึงมาบุกรุกบ้านของเธอและสามีของเธอครับ ในวันจัดงานขึ้นบ้านใหม่เฮนรี่ได้เชิญเพื่อนบ้านเข้ามาจำนวนหนึ่งทุกคนต่างก็สนุกสนานกับการดื่มกินแล้วก็พูดคุยอย่างครื้นเครงนะครับแต่กระนั้นมีนาก็พยายามหาความจริงที่เกิดขึ้นและการเชื่อมโยงกันระหว่างสามีกับคนรับเหมาเธอเข้าไปค้นห้องทำงานของสามีเธออีกครั้งเปิดตู้ที่เข้ารหัสไว้เพราะก่อนหน้านี้เธอได้ถามสามีของเธอว่ารหัสเปิดตู้คืออะไรแล้วรหัสนั้นสามีก็บอกว่าคือวันครบรอบแต่งงานนั่นเองครับแล้วเธอก็พบพิมพ์เขียวในการสร้างบ้านและบ้านหลังนี้มีการสร้างแบบพิเศษนะครับมีการซ่อนห้องลับเอาไว้ด้วยนะครับเธอจึงหาห้องลับนั้นและก็รู้ว่ามันอยู่ระหว่างภายในห้องทำงานของสามีเธอนั่นเองครับ มีนาเปิดประตูห้องลับแล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินของบ้านก็พบหญิงสาวที่เป็นข่าวว่าหายตัวไปถูกมัดติดกับเก้าอี้แล้วนั่นเธอก็รู้ได้ว่าสามีของเธอเป็นคนลักพาตัวหญิงสาวหรือลูกสาวของผู้รับเหมาเอามาซ่อนไว้ที่นี่เองนะครับและผู้รับเหมากับพรรคพวกที่มาค้นบ้านของเธอนั้นก็เพื่อมาตามหาตัวของเด็กสาวคนนี้นั่นเองครับระหว่างที่มีนาช่วยเด็กสาวคนนี้ออกไปเฮนรี่ก็ลงมาห้องใต้ดินเขาโมโหมากที่ภรรยาของเขารู้ความลับนี้มีการต่อสู้กัดขืนกันเล็กน้อยนะฮะระหว่างสามีภรรยาแต่มีนาก็สู้สามีไม่ได้หรอกนะครับจึงถูกมัดไว้กับท่อน้ำข้างๆหญิงสาวคนนั้นเฮนรี่บอกกับมีนาว่าสิ่งที่มีนาเป็นก็คือโรคซึมเศร้าโรคหวาดระแวงโรคทั้งหมดนั้นมันเข้ามาหาเธอโดยที่เธอไม่ได้ไปเลือกนะครับเฮนรี่ก็อยู่กับเธอได้ซึ่งมันก็เหมือนกับการที่เฮนรี่เป็นโรคที่ต้องกักขังผู้หญิงแล้วก็ทรมานเช่นกันครับนั่นคือโรคที่เกิดขึ้นกับเขาแต่วิธีเดียวที่จะรักษาได้ก็คือต้องจับผู้หญิงมาทรมานนั่นแหละครับ เฮนรี่ขึ้นมาด้านบนของบ้านเชิญแขกทุกคนออกจากบ้านให้กลับบ้านไปนะครับแล้วเขาก็ลงไปห้องใต้ดินอีกครั้งมีนาสามารถหลุดออกจากพันธนาการได้แล้วเธอก็ช่วยเด็กสาวคนนั้นหนีขึ้นมาข้างบนของบ้านได้ครับแต่เฮนรี่เมื่อลงไปห้องใต้ดินแล้วก็ไม่พบก็รีบวิ่งตามขึ้นมามีนากับหญิงสาวไม่สามารถหนีออกจากบ้านหลังนี้ได้เพราะว่าติดกับระบบรักษาความปลอดภัยเฮนรี่ฟาดมีนาจนสลบไปแล้วก็ลากตัวเด็กสาวไปมัดไว้กับเก้าอี้ในห้องใต้ดินนั้นอีกครั้งหนึ่งครับเฮนรี่มัดเด็กสาวเอาไว้แม้ว่าเธอจะร้องขอชีวิตสักเท่าไหร่เฮนรี่ก็ไม่สนใจระหว่างนั้นเองมีนาก็ย่องเข้ามาที่ห้องใต้ดินครับพร้อมกับนาฬิกาตั้งโต๊ะรูปหอคอยบิ๊กเบนที่มียอดแหลมนะครับเธอจึงใช้ยอดนั้นแทงเข้าไปที่หลังศีรษะของเฮนรี่เลยครับเฮนรี่ถึงกับถอยหลังลงไปนั่งบนเก้าอี้แล้วก็ค่อยๆสิ้นใจตายตรงนั้นเลยครับ แล้วเรือนหอแสนหรูแสนรักของอดีตสามีภรรยาผู้ที่รักกันปานจะดูดกลืนกินก็ถูกติดประกาศขายแล้วหนังก็จบลงที่ตรงนั้นแหละครับ Intrusion ผู้บุกรุก เป็นหนังระทึกขวัญแนวบุกบ้านซึ่งดูตอนแรกนั้นเราก็คิดว่าเป็นหนังที่แสดงให้เห็นว่าสองสามีภรรยาจะเอาชีวิตจากผู้บุกรุกไปได้อย่างไร แต่ดูไปดูมาหนังเขากลับหักมุมครับ แล้วก็อธิบายว่าเพราะเหตุใดผู้บุกรุกนั้นจึงเข้ามาในบ้าน แล้วก็หักมุมอีกครั้งว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องร้ายๆทั้งหมดนั้นก็คือสามีของนางเอก หรือก็คือตัวของเฮนรี่นั่นเองครับ แม้ว่าหนังจะทำให้เราเห็นถึงความสลับซับซ้อน แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่จะคาดเดาเลยนะครับ และเชื่อว่าถ้าใครดูตั้งแต่แรกเริ่มเมื่อเห็นหน้าตาท่าทางอาการของเฮนรี่แล้ว ก็จะรู้สึกได้เลยว่าชายคนนี้มีความลับแบบชอบมาพากลซ่อนอยู่ แล้วก็น่าจะเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้เกิดจุดแตกหักในทางร้ายของเรื่อง ซึ่งก็ดำเนินตามนั้นจริงๆเลยนะครับ ดังนั้นในแง่ของบทจึงค่อนข้างตื้นเขินพอสมควร และไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายนักนะครับ วิธีการดำเนินเรื่องโดยให้ภรรยาเป็นคนสืบหาและปะติดปะต่อเรื่องราวนั้นทั้งหมด เขาทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มีความน่ารำคาญสูงเลยครับ มีความอยากรู้อยากเห็น และไอ้ความอยากรู้อยากเห็นของเธอนั้นเอง ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องร้ายๆทั้งหมดเช่นกันครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าคนดูนั้นจะหงุดหงิดกับพฤติกรรมของเธอไม่น้อยเลยนะครับ แต่หนังเขาก็ได้ปูเอาไว้ว่าตัวละครมีนาเป็นคนที่มีอาการทางจิตหวาดระแวงเป็นโรคซึมเศร้า จึงไม่แปลกอะไรที่เธอจะมีความหวาดระแวงสามีครับ ในแง่ของการแสดงของตัวละครตัวนี้ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ทำให้เราสามารถเข้าใจความรู้สึกของตัวละครตัวนี้ แล้วก็รบเรื่องความน่ารำคาญของตัวละครตัวนี้ในช่วงท้ายๆได้เลยทีเดียวครับ ส่วนตัวละครของเฮนรี่ที่เข้ามาเฉลยว่าผู้ชายโรคจิตชอบลักพาตัวหญิงสาวมากักขังและทรมาน หนังเขาให้เวลากับประเด็นนี้น้อยไปสักหน่อยนะครับ ที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้ทำให้เราเห็นวิธีการทรมานเหยื่อของตัวละครตัวนี้เลย และส่วนตัวแล้วถ้าหนังเขาขยี้ตรงนี้มากๆ ให้เห็นวิธีการทรมานเยอะๆหน่อย ผมว่าหนังน่าจะมีความน่าสนใจมากกว่านี้หลายเท่าเลยครับ หนังใช้นักแสดงน้อยตามสไตล์หนังทุนน้อยที่ฉายทาง Netflix ครับ ซึ่งจุดนี้ก็สามารถเข้าใจได้ถึงโปรดักชันนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามด้วยบทและวิธีการดำเนินเรื่องที่แสนจะคาดเดาง่ายนั้น มันก็เลยทำให้ Intrusion ผู้บุกรุกไม่ได้สร้างความประทับใจอะไรให้กับเรามากมาย เป็นเพียงแค่หนังระทึกขวัญธรรมดาธรรมดาเองนะครับ ที่ไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับหนังบุกรุกบ้าน หรือหนังที่จับบุคคลมากักขังเอาไว้อย่าง Don't Breathe ลมหายใจสั่งตาย House at the End of the Street บ้านช็อกสุดถนน Trespass ปล้นแหวกนรก หรือ Hostage ฝ่านรกชิงตัวประกันได้เลยครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดจึงขอสรุปว่า Intrusion ผู้บุกรุก แม้จะเป็นหนังระทึกขวัญ แต่ก็ใช้องค์ประกอบของความเป็นหนังแนวระทึกขวัญมาเล่าเรื่องได้น้อยมากครับ แม้จะมีบางอย่างที่มีอะไรซ่อนเอาไว้ แต่เขาก็เก็บเอาไว้ได้ไม่ดีพอ แม้จะมีวิธีปฏิบัติต่อเรื่องราว แต่มันก็ง่ายจนเกินไปแบบไม่ลุ้นตามอะไรมากนัก จึงกล่าวได้ว่า Intrusion ผู้บุกรุก เป็นหนังที่ไม่ประสบความสำเร็จในแง่ความเป็นหนังระทึกขวัญบุกบ้าน เท่าที่ควรจะเป็นครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Intrusion ผู้บุกรุกเอาไว้ที่ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวและคลิปสปอยครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ